สิเอาเหล็กมามาเติมทางกลางเออ
เหล็กมาเพิ่มติครับ พอดีเลยบัดนี้
ครับสิเฮ็ดให้มันสุดนะทั้งทั้งอย่างเหนือนี่สดลงมาทั้ง
ยังบ่ได้ไปถ่ายภาพใหม่อยู่ครับ ตั้งแต่พู้นบ่ได้ไปถ่ายภาพอีกจักเทื่อเลย
เดี๋ยวให้ผมจัดแล้วก็ยังเข้าไป
เห็นงามจั่งไปถ่ายก็ได้ติ
ครับใกล้สิลงตัวแล้วบ่โดนดอกบ่เกินอาทิตย์ผมสิจัดของให้เขา
อ๋อ
ที่เป๊ะเทิงชั้นวางของเทิงหยัง
โรงคัดแยกขยะเนาะ ต่อเติมใหม่ โอ้ย สาธุ สาธุครับ คันอยู่นำกันหลายมันก็เลยต้องเป็นแนวนี้อีหลี
แต่ถุงน้อยนี่บ่ทันเห็นมันบ่ที่ผมไปเฮ็ดไว้
บ่ได้ไปเบิ่งเลยครับ
ถุงน้อยรอบนี่เว้าว่าตัวสูงตะกายสูงนี่ผมสิเก็บ พวกถุงใหญ่ พวกบรรจุแล้ว
ยังบ่ได้ไปเบิ่งเลย
บาดนี้ทั้งแอมนอกนี่ ครับผมก็สิเฮ็ดซอยออกมาก็เป็นว่างถุงน้อยไปพร้อม หน่วยพ่วง สามสิบกว่าถุงพุ่นเด้ ครับสามสิบกว่าอย่าง
ที่ ที่เตรียมไว้ เตรียมไว้นั่นติ
ครับ
อ๋อ
ผมทราบว่าโอ้มันหลายปานนั้น ครับ ที่เขาคัดนี่สามสิบกว่าอย่าง
อั่น อั่น ชิ้นของต่างต่างนี่คือ
ครับ
จอกน้ำ คือ
เนี่ย
ฝา คือขวด คือนั่นทุกอย่างที่เรียงเป็นแถวไว้
ครับ
ที่แยกออกมาแล้วจากขยะนั่นติครับ โอ้
เฮ็ดเป็นนี่ไว้ถุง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 เฮ็ด บอกว่า เฮ็ดบาดนี้เฮ็ดเป็นราวเหล็กไปนำ
อั่น
คันเป็นช่อง
แต่กี้ที่มันบ่มีมันโลดเฮ็ดมันก็แหย่กันอยู่บาดมันมีที่มันโลด ได้ตามเรียง
แต่ก่อนผมสิเอาไปสุดทั้งหม่อง ขั้นสังกะสีหม่องไอ้ก่ออิฐบล็อกพุ่น
ครับผม
แต่บัด ถุงน้อยเขาสิไปวางใส่มันก็สิเบิด ผมก็เลยหดออกมาห้องหนึ่ง
ครับผม
ครับหม่องถุงน้อยนี่พร้อม ไอ้หม่องวาง กระสอบที่บรรจุแล้วสอบใหญ่นี่หนึ่งห้อง
ครับผม
วางกระดาษอีกห้องหนึ่งมันเป็นสองห้อง
ครับผม
ครับ มันก็เป็นสองห้องบัดนี้ทั้งนี้ก็รอบเลยครับ สามด้านพร้อมที่สุด ถุงหน่อยไล่เรียงไปเลย
โอ้
ครับ
สาธุ สาธุ
ลงโต
ลงตัวติ
ครับขึ้นไปขึ้นมานี่ครับจนได้บอก
โอ้
ครับ
โอ้ ใช้เวลาเติบเนาะครับ ถ้าสิสมบูรณ์แบบนี้เนาะ
เฮ็ดไปนำขึ้นไปนำ
เฮ็ดไปนำคิดไปนำมันก็ค่อยออกมาเรื่อยเนาะ เด้อนะครับนี่
ไปต่ออยู่ครับ แต่ว่าบัดนี้ ตัวของตัวกันน้ำมันนั่นคือสิบ่กล้าเฮ็ดมันสนิมเข้า ถ้าว่าเฮ็ดใหม่คือสิบ่กล้า เดี๋ยวลงทุนเฮ็ดใหม่
ครับผม ต้องฮอดเวลามันติครับ
ครับเพราะขนาดก๊อกเป็นไอ้
อ๋อ
โลมิเนียม ครับผมไปจับว่าสิหมุนมันมันโยกนี่บ่ บี้บิดบึดเข้าไปเลย มันกัดหมุนกัด
อ๋อ คือไวคักแท้สนิมฮึ
บัดพวกถังพวกหยังนี่ว่าแต่ว่ามันมันตาเป็นตามดตาแม่งมันโยกมันหยังโอ้ยก็บ่กล้าเฮ็ดแล้ว ถ้าบ่เฮ็ดใหม่คือสิบ่
ครับผม
ลงทุนเฮ็ดใหม่
ค่อยพิจารณาเฮ็ดใหม่เนาะ เด้อนะครับนี่ อันนี้เครื่องครัวนะครับ นี่เครื่องครัวทุกอย่างนะครับนี่ ไม่รู้ว่าอะไรบ้างนะครับนี่
ไอ้พวกไอ้เครื่องปรุงมาก่อนเครื่องปรุงเครื่องปรุงล่างเออ
อันนี้ก็เกี่ยวกับครัวนะครับ ปืนนะครับนี่ ปืนไฟนะครับนี่
เพิ่นสั่งมันมีส่ำนี้มีสองกระบอกนึง
โอ้
เออบ่ฮู้
นะครับ อย่าไปดูถูกอย่างอื่นนะครับนี่
สู้บ่ได้ แห้งนุ่มอยู่
ขาด ขาด
สั่งสั่งมาหากระบอกที่สู้กัน
<laughs> ปืนไฟนะครับนี่ ไว้ยิงแก๊สนะครับ โอ้
บัง
เนาะ
บังเสาไฟเบา
เอามันยิงไกลๆไปนั่นอยู่บ่ครับนี่
บอกอย่าบอกเล่น
ยิงแป๊กเป็น เด้อนะครับ นี่เวลาจุดแก๊สนะครับ ทำอาหารนะครับ
เฮ็ดเฮ็ดม่วนเฮ็ดพ่ออารมณ์นิดหน่อยนะ
โอ้ย <laughs> อันส่งคือปืนติ อัน อันนี้แม่น้ำสุกี้บ่ครับนี่
ไอ้ซอสบะเขือเทศกับซอสพริกครับผม
ซอส ซอสบะเขือเทศกับซอสพริก น้ำสุกี้ต่างหากนั่นบ่นี่
แม่นครับผม
หอยนางรมบัดนี้
ปลา
ทอดหอย
ซอสหอยครับ
โอ้
ทอดหอย
ซอสหอย
คักเป็นคักเนาะ
นี่เอาหมดทุกอย่าง
เบิดทุกอย่าง
ครับ รอบเดียว สะดวกสบายเพราะยังบ่ไปจกจกแจกแจกไปจ่ายปีก
อ๋อ
ครับ
ทุกอย่างนะครับ
ผู้ผ้าไปผู้ไปจ่ายก็ยาก ครับถ้าเฮาจั่งซี้แบบว่ายกมามันได้ปริมาณมันหลาย
โอ้ ราคาก็อ่อน ราคาก็ถูกกว่าอีกติครับ โอ้ย มันหลายอย่างเหลือเกินนะครับ อยู่ด้วยกันมากนะครับ เท่ากับหมู่บ้านหนึ่งจริงๆนะครับ ที่วัดบ้านเขาบ่อนี่นะครับ
ได้ยิ่งใส่บ่ได้
ว่า ว่าจะมาตั้งร้านค้าแล้ว
<laughs>
เอามาก่อน
เท่ากับหมู่บ้านหนึ่งจริงๆนะครับนี่ ยังเหลือของสดนะครับ ลังของสดนะครับ ที่ยังไม่ได้ลงมา อันนี้น้ำมันหมู่บ้านเป็น
แม่น ครับผม โอ้ยน้ำส้มแน
เด้อนะครับ
่
โอ้
น้ำส้มสายชู ซอส
เด้อนะครับ
ตัด
จักหยังเป็นหยังดิ
ครบหมดครับ
ไป
อันนี้พวกเครื่องปรุง
แม่นลากไป
อาจารย์พระครูบดิกานุเพียรนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบ่อแผนกโรงครัวและก็
ลากเขาในนั่นอยู่น้ำสั่นขางฝาก ไกลไปหันละ
โรงคัดแยกขยะนะครับนี่ เพิ่น เพิ่น เมซี่เพิ่นบอกบ่ครับว่าตัวใดขาดไปขาดไปจังเขียนไว้นี่
แต่ก่อนผมมึงเองวันนี้ผมเลยให้
ให้เพิ่นไปตรวจเองผู้ตรวจว่าสิใช้หยังติครับ
ผู้เฮ็ด ครับ คล่องแล้วมันยังไงต้องการหยัง้คือผมติดแต่ก่อนเนี่ยผมสิ
โอ
คือซอยพร้อม บางครั้งถ้าเขาเจ้าบ่จมยังผมก็คือผมก็เอามา แต่ว่าบาดนี้ถ้าเอาบ่สั่ง
อ๋อ บ่เอา
แล้วก็อย่ามาบอกยามหลังบอก
อ๋อ แบบว่าอัน
เขานั่นเลยครับ
ฝึกในตัว
คันหาเจ้าว่าคันบ่
พูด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 เจนอ่ะ
มันจมบ่ได้เพราะว่าเจ้าของบ่ได้สั่ง
ครับ
โอ้ นี่นะครับนี่ ตรงใจกับผู้เฮ็ดคักเนาะบาดนี้เนาะ เด้อนะครับ
ของนกนะจ๊ะ
น้ำมันถั่วเหลืองนะครับ นี่
ให้มันถือใจผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นมันก็สิเบาใจ ต้องการอีหยังครับ
เจ้าของสิเฮ็ดหยัง
แม่น
สิใช้หยังแหน่ติครับ โอ้
พุ่นพุ่นพุ่นนะ
เด้อ นะครับ
พุ่นพุ่น
พอมาอยู่โรงครัวนานนะครับเมื่อก่อนก็มาแต่ฉันที่ใส่ไม่รู้เรื่องนะครับ พอมาอยู่แล้วโอ้ยวิจิตรพิสดารเหลือเกินนะครับงานครัวนะครับ งานตลอดชีวิตนะครับนี่
ไว้พ่อหุง น้ำมันก็ไว้พ่อน้ำมัน
อันนี้แม่นลังน้อยๆนี่แม่นลังหยังนะครับนี่
หมูหมูบด
หมูบด โอ
แช่แข็งครับผม้
อันนี้อยู่นานนะครับนี่
โอ้โหดีนั่น
นะครับบางครั้งก็ไป แช่น้ำให้มันละลายก่อนแล้วค่อยไปปรุงนะครับนี่
เออเดี๋ยวใจเย็น
<laughs> ป่าเด้ออยู่นั่นเตีย เด้อนะครับหลายอย่างมากประการนะครับที่วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่ ทั้งผักทั้งผลไม้นะครับ ชอบพริกหยวกนี่นะครับนี่ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงแม่ขาวแม่ชีและญาติโยมนะครับ ยังรับสมัครอยู่เด้อผู้ใดจะมาช่วยงานนะครับนี่ ช่วงนี้เนะเปราะบางเหลือเกินนะครับ <laughs> ไม่กล้าถ่ายไปตรงหน้านะครับแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ มีคนเดียวนี่นะครับมาใหม่นะครับนี่ เอียงเลยพักเอียงนี่เขาเอิ้นนี่ฮะ กระเพรานะครับ กะเพราไข่ไก่ดาวนะครับนี่